ทำไมลูกฉันไม่เหมือนกับลูกคนอื่นเขา ฉันไม่ทำเวรทำกรรมอะไรไว้มันเป็นเวรกรรมอะไรของฉันเนี่ยพี่จวน ทำไมต้องเป็นแบบนี้ พี่จวน พี่จวนอุ้ยแต่ฉันว่านะดูดูไปเนี่ยมันก็น่ารักดีนะแก ดูลูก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 ได้ มีขนลูกมีขนด้วยมีขน เอ้ยโอ้ยพี่จวนแกดูนี่ลูกฉันน่ารักมากเลยแกเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมมีหูตั้งตั้งมีปากยาวๆแต่ปากไม่เหมือนแม่นะเพราะแม่ปากแดง ไอ้ดูดูน่ารักอ่ะ ลูกจ๋าลูกจ๋าลูก
มันร้อนมันมันร้อนมันแล้วนะ
ดู ดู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  น่ารักเออลูกจ๋า เออเออ เออ พี่ดวนพี่ดวนพี่ดวนทำไมลูกไม่ร้องเลยลูกลูกจ๋า
เฮ้ยยังยัง
พี่พี่ชวนลูกไม่ร้องลูกลูกไม่ร้อง ลูกไม่ร้องลูกเป็นใบใช่ไหมลูกจะเป็นใบอะพี่จวนเหรอลูกแม่ลูกเป็นใบ
มันยังพูดไม่ได้
ลูกจะไม่ร้องต่อไปมันต้องเป็นใบแน่ๆเลย
มันไม่ร้องก็ดีแล้วพ่อแม่จะได้มีเวลาหาเกณฑ์
โอ้ลูกจ๋าหนูลูกแม
เอ่ อ
อุ้ยพี่จวนร้องใหญ่เลย ร้องใหญ่ ร้องใหญ่เลย เออไม่ต้องร้องนะลูกนะ ร้องใหญ่เลย ต้องร้องลูกนะ พี่จวน
อะไร
นี่แกเงียบๆไปดิฉันจะกล่อมลูกก่อนต้องร้องลูกนะ
เออ สักทีเถอะ
ลูก เอ เอ นกเอียงเอ
เออ่
ย
ร้องก่อน
แยกเขี้ยวยิงฟัน
เอาอีพี่ ไอ้มึงบ้าไง
ทำไมก็ข้ากล่อมลูก
แล้วมึงไปร้องนกอะไรมึง
เอาก็ก็นกไงข้าก็กล่อมลูก
โอ้ย งามไส้แล้วมึงร้องอย่างนี้โตไปมันก็เข้าใจผิดๆดูไงนึกว่านกมีฟัน
อะไรแกได้ข้าร้องไงฮะ
มึงต้องร้อง แมวเมียวไอ ขึ้นไปไข่บนยอดตาลหน่อย
แมวบ้านแกมีไข่ไงฮะพี่ทวน
เอาแล้วเรา เป็นนกมึงยิงฟันได้ไงล่ะ
ฮะแกจะบ้าหรือไงฮะ
มึงอะบ้าไง
แกแหละเงียบๆเลยลูกฉันร้องไงแล้วโอ้ไม่ต้องร้องนะลูกนะโอ้ยเดี๋ยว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 จะกล่อมลูกโอ้ลูกจ๋าไม่ต้องร้องลูกนะนอนกับแม่ ลูกกล่อมลูกกล่อมลูก
เบาๆเบาๆหน่อยปิดเพลงด้วยปิดเพลงตรงนู้น
เบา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 ค่ะเบาเบาเบากล่อมลูก ต้องร้องลูกไม่ต้องร้อง เบาๆสิเบาๆกล่อมลู
รู้แล้ว
โอ้เอ๊ โอ้ เอ๊ โอ้ เอ๊ โอ้ เอ๊
อ้าว ปัดโถ หลับนั่น โอ้ กล่อมลูกแล้วก็หลับหัวกลับมาจากทำงานไม่มีข้าวกินก็ตีกันบ้านแตก เออพวกนี้ อะไรแล้วไอ้เพียงมันเนี่ยอุ้มเองลูกเอออยู่ ลุงลุงอ่ะอ่ะ ไหนมันนอนไป นอนเฮ้ยเพียงไว้แต่นอนตรงนี้ไม่ได้แล้วก็เดี๋ยวมดมันมากัดว่ะนะ นกหนูงูเห่าอะไรเยอะแยะไปมึงลุกเถอะเพียง เพียง